ครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่วิธีการ อ่า ขั้นตอนในการทำการเกษตรแบบปลอดภัยเนาะของพ่อนะครับ
ครับ
จากขั้นตอนแรกเริ่มเริ่มต้นเลยก็คือการ เตรียมดินในการปลูกครับของพ่อมีวิธีการในการเตรียมดินอย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับดินนะ
ครับ
ก็ เอาปล่อยหญ้ามันขึ้นห้อง
ครับ
เพิ่มดินดีนะ หญ้าขึ้นห้อง
ครับ
แล้วเอาไถกบ พรวนกบเลย
อ่าสมมติว่า เขาปลูกปลูกพืชนี้เสร็จละเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เขาก็ปล่อยแปลงปล่อยแปลงไว้ทิ้งไว้หญ้าพวกหญ้าพวกเศษวัชพืชก็ขึ้นละ
มัน ขึ้นละ
ครับ จากนั้นขึ้นเสร็จเขาไถเลยก็ครับหรือว่ารอก่อนหรือว่า
เอาก็ เราเรา
เก็บเกี่ยวเสร็จไถเลยหรือว่าอย่างไรครับ
ถ้า มันมีตึงสองกรณีเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะทิ้งช่วงเขาก็ปล่อยหญ้าขึ้นก่อน
ครับ
ทิ้งช่วงให้มันหญ้าขึ้นแล้วก็ไถกบให้ดินมันร่นสุยเนาะ
ครับ ครับ
แต่กรณีหนึ่ง เราเก็บเสร็จเราก็พรวนไปเลย เพื่อเอาดินมาตากแดดอันนั้นก็ฆ่าเชื้อในตัวเก่า
อืม อืม
คือว่าถ้ามันเกิดมีเชื้ออย่างอื่นเนาะที่มันมาเป็นมิตรกับพืชผักเรา
ครับ ครับ
เราก็ฆ่าเอาพรวนตากแดดให้มันตายไปตัวกันหมด
อืม คือมันกลบนะครับถ่ายกลบ
เออให้มันให้มันให้มันแห้ง
ครับ
ดินแห้ง แล้วก็ดินก็จะดีขึ้นมา มันมีถึงสองกรณี
ครับอืมอ่าจากไถพรวนเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปพ่อเตรียมอย่างไรต่อครับผม
ก็คือถ้าเราขั้นตอนต่อไปถ้าเราจะลงเราก็ เอา มูลสัตว์
ครับ
ที่มักมักแล้วนะ
มูลสัตว์นี่ใส่ใส่ตอนก่อนปลูกหรือว่าใส่
ตอนตอนที่พรวนนะ
ซัวไถพรวนเสร็จปุ๊บ
เอามาลงเลย
เอามูลสัตว์ใส่เลย
เอ่อมูลสัตว์ที่มันมักแล้วนะ
ต้องต้องผ่านการหมักแล้ว
ครับผ่านมาหมดแล้ว
อย่างอย่างอย่างมูลสัตว์ที่พ่อหมักนี่พ่อใช้วิธีหมักอย่างไรครับ
คือว่าใจพอรดอ
พอดอ
ครับพอดอแล้วก็ใส่ถึงพืชสดทอง
อ๋อ พอดอสองผสมน้ำเออพอพอดออย่างพอดออย่างครับ
เอ่อ พอดอหนึ่ง
พอดอหนึ่ง
ครับผสมน้ำลดคือมันคือมันย่อยสลายก่อน
อย่างได้ได้เราไปซื้อมูลมานะครับเนาะเขาก็เอามาแล้วก็ใส่พอหนึ่งหมักไว้นานก็ครับ
ครับ อย่างน้อยสามเดือนฮะ
สามเดือน
ครับ
มูลสัตว์ที่จะเอามาใส่เนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าพอดอหนึ่งนี่ใส่มีกำหนดปริมาณครับใส่ขนาดไหนต่อใดครับ
คือว่าเราผสมกับ กับตัวหัวเจื้อเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาเอาเอาใส่ มันก็ ถ้าเราแจ้ตะใดเราก็มักไว้ตาเนาะ
ครับ
เพื่อเรามามักทิ้งไว้ เพราะมันสถานที่เรามันแบบบักขนาดสักตะใด
อืม
ถ้าเราจะแจ้เขา
ครับ
เอามาเก็บมาแจ้
ก็คือ
ครับ
แต่ก็ผสมน้ำแล้วก็เอารดลดลงไปในกล่องก็คือตั้งทำอีกกล่องกล่องไว้
ครับแล้ว ครับ
แล้วก็เอาน้ำพอดอเนี่ยลดลงไป
ครับ
หมักไว้สามเดือน
ครับ แล้วก็มาใส่
ใส่ในการใส่นี่ป้อใจปริมาณต่อใดครับต่อไร่หนึ่งใจประมาณต่อใดอย่างไรครับจะ
ไร่หนึ่งบักบักเกินสิบห้าแก่นครับ
สิบห้ากระสอบ
ครับสิบห้ากระสอบ
อืม ไร่หนึ่งไม่เกินสิบห้ากระสอบ
คือหลังโพนดินแล้ว
ก็ใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่ใส่แล้วอันโพนกบทำกรรม
อ๋อพรวนหลังจากพรวนหญ้าเนาะพรวนหญ้าเสร็จปุ๊บ
นะ ว่าง
ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกลงไป
ครับ ครับ ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จพรวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับโพนกบครั้งหนึ่งคือทำทำแปลง
อื ม ครับ แล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นแปลง
ขึ้นแปลง
ครับ
แล้วก็ปลูกได้เลย
ขึ้นแปลงเราปลูกได้เลย
ครับ
อ๋อโอเค